สวัสดีครับ รายการเด็ดอสังหามาพบกับท่านนะครับ วันนี้มาในวันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับ วันที่ 30 พฤศจิกายน เป็นวันจันทร์ครับนะศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย มีเรื่องราวดีๆ เด็ดๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มาเล่าให้ท่านฟังหลายต่อหลายเรื่องมาชมรายการของเรากันเลยนะครับ ผมทดลองเดินนะครับจาก สนามบินหาดใหญ่ มาถึงโรงแรมบุรีศรีภู ในตัวเมืองหาดใหญ่นะครับ ถนนศรีภูวนาถ แล้วก็ ประสบความสำเร็จครับ มาลองดูกันนะครับ ว่าเดินกันยังไงบ้าง โอ้ทุลักทุเลพอสมควรใช้เวลาถึง 3 ชั่วโมงเลยนะครับ เริ่มเดินแล้วครับ จากสนามบิน กระเป๋าใส่ถุงใบนิดเดียวครับ เดินสะดวก ให้ raining หนทางนั้นอาจยืดเยื้อ ยาวนานก็ไม่เป็นไร อนาคตอันแสนสดใส สุดท้ายชัยเราจึงได้มา สุดท้ายชัยเราจึงได้มา โรงแรมแบบนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับ ว่าลูกค้าจะมาจากไหน โครงการนี้ ชื่อเท่มากเลยครับ สุดยอด แมนดาริน น่าสงสารครับ หมาตายข้างถนน ธุรกิจนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับ หมู่บ้านคุณภาพครับ นี่ก็อีกเจ้าหนึ่งครับ Airport Car Park ธุรกิจนี้กำไรดีมากครับ อันนี้เราเรียกว่า Ribbon Development นะครับ การพัฒนาตามริมถนน แบบไม่มีการวางแผน ต่างคนต่างสร้างครับ หมู่บ้านคุณภาพ สมัยใหม่อีกแห่งหนึ่งครับ จะ work หรือไม่ ต้องคอยติดตามครับ เออร์บาน่า ว้าวมีคอนโดด้วยนะครับ ตรงนี้เหนื่อยหน่อยครับเป็นเนินขึ้นเดินขึ้นมาครับ โอ้ ไก่เยอะแยะ อีกหนึ่งในหมู่บ้านสวยนะครับ ใกล้ ส่วนราชการด้วยครับ ฝนตกปรอยๆครับ เห็นไหมครับ ฝนตกปรอยๆครับคริสตจักรสง่างามครับ ถ้ามีการจัดรูปที่ดินนะครับ ก็ไม่ต้องสร้างเบี้ยวๆแบบนี้หรอกครับ โรงแรมนี้ก็เท่ดีครับ เสียดายอยู่ข้างโรงงานครับ Community Mall หมู่บ้านสวยงาม และ 7-Eleven ในรูปแบบใหม่ครับ Street Vendors ก็ยังมีอยู่ครับ โอ้แม่เจ้าสวยไหมครับ ขยะก็มี Google พามาครับ โอ้สุดยอดไหมครับ บุกป่าฝ่าดง Really in the middle of nowhere ต้นยางยืนทนงอวดสวดทรงไม่ยอมให้คม ถึงย่านชุมชนแล้วครับ โอ้มีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วย โรงเรียนบ้านหน้าควนรังครับ อันนี้ไม่ดีครับน่าเสียดาย สวยไหมครับโอ้แม่เจ้า เดินยากครับ อ้าวเดินลำบากนะครับ นี่ครับ ว้าสุดยอดไหมครับ Unwalkable ว้าว Let's see สวนหย่อม ตลาดใหม่ครับ บึงศรีภูวนาถครับ Diana Shopping Center It is here ถึงแล้วครับ โรงแรมบุรีศรีภู Boutique Hotel นี่แหละครับ ใช้เวลา 3 ชั่วโมง จากสนามบินนะครับ เดินมาครับ นับว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ เสียเวลาไป 3 ชั่วโมง แต่ได้เห็นนู่นเห็นนี่เนี่ยครับถือเป็นการผจญภัยอย่างหนึ่งอาจจะโชคดีนะครับ ไม่เจอโจร แต่ว่าคงจะไม่ค่อยมีหรอกครับ แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะได้เห็นนู่นเห็นนี่บ้างเนี่ยครับนะถ้าเกิดอยู่ โรงแรมอาจจะ นั่งนั่งนอนนอนนะก็เลยพยายามที่จะออกกำลังกายบ้าง อันนี้เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งครับ ผมเคยไปเดินมาหลายเมืองนะครับ อย่างเช่นว่าที่ตุรกี กรุงอิสตันบูลก็ไปหาเพื่อนเนี่ยครับ เสร็จแล้วก็เดินไปสนามบินหลายโลอยู่เหมือนกัน ที่ไกลพอๆกับที่นี่เนี่ยครับ ก็คือที่ บาหลีครับ ประมาณ 13 กิโลเมตร ที่หาดใหญ่นี่ก็ประมาณ 13 เกือบ 14 กิโลเมตรเนี่ยนะครับ ก็ใกล้เคียงกันครับ นอกจากนั้นยังไปเดินเมืองอื่นๆนะครับ อย่างมะนิลา เลขหลายเมืองก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ นี่เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งของการ เดินจากสนามบินนะครับ ไปถึงที่พักนะครับ การอบรมหลักสูตรประเมินค่าทรัพย์สินนะครับ เรามีการนำเสนอผลการ ศึกษา เพื่อว่าจะได้เป็น exercise ประกอบการ ศึกษาให้ละเอียดลึกซึ้งเนี่ยครับ เรามาดูบรรยากาศกันครับ
สนามยิงปืนเนี่ยจะเป็นสนามยิงปืนแบบไหน ระยะกันที่จะยิง
ก็ระยะ1,000 นิ้วครับ
1,000 นิ้วเนี่ย
ระยะมาตรฐาน
5 เมตร
5 เมตร
ครับ เนื่องจากว่าที่ดินเราเนี่ยมันมีความลึกประมาณ 35 เมตรนะครับ
ตีมือพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สุพรรษาแก้ววงศานะคะ พรทิพย์ ปรีชาวุฒิเดช
ครับผมคิมธนกร รัตติสินครับ
โอเคครับถูกต้องครับ โอเคครับอันนี้ก็แนะนำตัวกันไปแล้วนะครับ โอเคครับสถานที่ประเมินขายนี่ก็คือ 900,000 บาทเพราะอาจจะสูงกว่าความเป็นจริงอะไรเงี้ยฮะแล้วก็บางแปลงเนี่ยฮะก็คือมีขาย
การนำเสนอนะครับก็จะมี ให้รายละเอียดของทรัพย์สินเนื่องจากว่า แต่ละ นักศึกษาแต่ละท่านเนี่ยครับอาจจะไม่สามารถที่จะ ไปสำรวจได้ครบทุกกลุ่มเราก็เลยแบ่งเป็น5กลุ่มแล้วก็ให้กลุ่มที่ไม่ได้ไปได้มีโอกาสได้ฟังว่าเขาประเมินทรัพย์สินที่เราไม่ได้ไปอย่างไรบ้าง
น้ำไฟอะไรถึงหมดก็คือได้9คะแนนหมดอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ลักษณะทางกายภาพสภาพคล่องอะไรพวกนี้นะฮะก็คือเชื่อถือได้อะไรเงี้ย
ใช้ลูกแก้วกับลังสังหรณ์
ปัจจุบันอาคารราชการ
ในซอยนนทรีย์5นะครับ สมาชิกกลุ่มเราก็มีคุณนิสิตคุณจิวนะครับเสื้อเขียวนี้เลยนะครับคนที่สองคุณพาพันธ์ครับ คุณน้องคุณกวางนะครับ นะครับลูกเล็กอยู่นี้นะครับ แอบซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็คนที่สามคุณมันตรีวันนี้ไม่มานะครับ คุณมันตรีนะครับ คนที่สี่คุณละวีหรือคุณเต้ยนะครับ นี่ครับ แล้วก็สุดท้ายผมวรพงศ์ครับ สมาชิกกลุ่มเรามีทั้งหมด5ท่านด้วยกันนะครับ ก็ทรัพย์ที่เราประเมินคือเป็นดาวกับ
มีกี่ล้านบ้างนะครับ 10 12 13
12
ทรัพย์สินที่เราประเมินเนี่ยครับอาจจะหลากหลายนะครับมีตั้งแต่ที่ดินเปล่า ทาวน์เฮาส์ ตึกแถว ห้องชุด และจะมีสำนักงานบ้างเป็นต้นนะครับเพื่อจะให้เกิดความหลากหลายในการประเมินค่าทรัพย์สินนั่นเองครับ
ยาค่ะ วิริวันวงไวค่ะ
ทำไมกลุ่มนี้คนเยอะจังอะ
อลิสลามีชำนาญ
ใช้หมดเลย
ครับ สำหรับกลุ่มก็คือได้โจทย์ก็คืออาคารพาณิชย์นะครับ อาคารพาณิชย์ก็คือ ทรัพย์ที่เราจะเข้าไปสำรวจประเมินนะครับ ก็คือจะอยู่แถว
ทางด้านบริษัทเนี้ยได้รับการว่าจ้างจากผู้ว่าจ้างให้ไปประเมิน คอนโดที่หนึ่งนะครับ อยู่ในทำเลที่สุดยอดมาก ซึ่งวันนี้จะนำเสนอ pitching ให้นักลงทุนทั่วไปลองดูนะครับว่าอยากจะซื้อ ที่นี่หรือเปล่า อันนี้ทีมงานของผมนะครับ ก็มีไม่น่าจะตรง เพราะว่าตอนนี้มันมี bias บางอย่างทำให้ค่าเช่าเนี่ยมันต่ำกว่าความเป็นจริงมาก เพราะฉะนั้นถ้าออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ค่าที่แท้จริง ซึ่งเราก็เลือก ของเราเนี่ยน่าจะดีกว่า 11 ชั้น ผมคิดที่ 500 บาทต่อชั้น ก็เลยตัดออกไปที่ 5,500 นะครับผม แล้วก็
ในการอบรมการประเมินค่าทรัพย์สิน 4 วันเนี่ยครับเราก็ มานำเสนอผลการศึกษาในภาคสนามในวันสุดท้าย ทุกคนจะได้มีโอกาสเรียนรู้ร่วมกันครับ
คนขาย การซื้อ
การเสนอผลการศึกษาอย่างนี้เนี่ยครับจะทำให้เราได้ศึกษาได้อย่างละเอียดลึกซึ้งมากขึ้น นี่คือหลักสูตรการประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ AP 100 ของโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยครับ ผมขอมาเล่าประสบการณ์ Google พาหลงเสี่ยงชีวิตครับ ผมเดินจากสนามบินหาดใหญ่นะครับ เข้าไปที่ในเมืองหาดใหญ่ที่โรงแรมบุรีศรีภูครับห่างกันประมาณ14 กิโลเมตร จริงๆแล้วก็ไม่ควรเดินหรอกครับแต่ว่าพอดีมีเวลานะครับแล้วก็อยากจะ ทดสอบร่างกายด้วยนะครับแล้วก็จะได้ ฝึกความแข็งแรงไว้บ้างก็เลยเดินครับแต่เป็นประสบการณ์ที่น่าหวาดเสียวเลยมาเล่าให้ฟังครับ โอ้ ไก่เยอะแยะ ผมเดินตามทางที่ลัดที่สุดนะครับ แต่ห่างกันแค่7 นาทีผมก็ไม่ได้สังเกตหรอกครับ แต่ว่าเดินไปเดินมาเจอคนเลี้ยงไก่ครับ เจอ เส้นทางซึ่งเป็นนอกหมู่บ้านจัดสรร แต่เป็นทางที่รถก็ยังพอไปได้นะครับ เขาบอกตรงนี้เป็นทางลัดครับ ช่างเปล่าเปลี่ยวเหลือเกิน เดินไปเดินมาทางหายไปแล้วครับไม่มีทางหลงเหลือแล้วนะครับเป็นที่ดินที่เขาขุดเพื่อที่จะเอาดินไปใช้อะไรบางอย่างเนี่ยครับ แล้วก็ ข้างๆขอบๆเนี่ยครับยังมีน้ำและเป็นคล้ายๆเหวเนี่ยครับถ้าเกิดเดินไม่ดีเนี่ยครับอาจจะตกเหวลงไปพลาดท่าอาจจะไม่ถึงขนาดเสียชีวิตนะครับแต่ว่าคงจะเปียกปอนกว่าจะขึ้นมาได้นี่คงจะลำบากน่าดู เดินหลงมาที่ไหนเอ่ย โอ้แม่เจ้าสวยไหมครับ ขยะก็มี ดูสิครับสภาพอย่างนี้จะลุยต่อดีไหม น่าคิดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมก็ตัดสินใจลุยไปดูเนี่ยครับเพราะว่าเขา Google เขียนว่าเป็นทางไป ก็ลองดูครับ Google พามาครับ โอ้สุดยอดไหมครับ สุดท้ายครับเจอทางขาด ดูแล้วจะกระโดดข้ามไปก็น่าจะไม่รอดนะครับ อันนี้อายุปูนนี้แล้ว นะก็เลยทำยังไงดีแต่ถ้าเป็นหนุ่มๆนี่คงโดดได้นะโดดข้ามได้ นะสำหรับผมนี่ก็เลยต้องใช้วิธีค่อยๆปีนครับ นี่นะครับกว่าจะผ่านมาได้เนี่ยนะครับก็อยู่ท่ามกลาง ป่ายางซึ่งก็เป็นธรรมดานะครับต้นไม้ที่เขาปลูกไว้เพียงแต่ไม่มีใครอยู่เท่านั้นเองโชคดีไม่เจอโจรครับ จากแผนที่เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าผมเดินตามทางที่ Google บอกก็คือ2ชั่วโมง47นาที แต่ถ้าเกิดเดินตามอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งเป็นทางเลือกแต่ใช้เวลานานกว่าคือ2ชั่วโมง54นาที ผมก็เลยเลือกเอาที่สั้นไว้ก่อนเนี่ยครับจะได้ประหยัดเวลา แต่ปรากฏว่า กลับใช้เวลามากขึ้นนะครับรวมแล้วเนี่ยใช้เวลาถึง3ชั่วโมงเลยนะครับเนื่องจากว่าต้องบุกป่าฝ่าดงไป อันนี้คือประสบการณ์อย่างหนึ่งเนี่ยครับบางทีเราก็ต้องดูให้ดีๆเหมือนกันนะครับถ้าดูว่าทางท่าทางไม่ค่อย work อาจจะต้องย้อนกลับไปบ้างก็ได้นะแต่อย่างที่บอกเนี่ยครับผมตัวคนเดียวนะก็เลยไม่เป็นไร อาจจะโดนจี้ปล้นก็ได้นะแต่ว่าชาวหาดใหญ่คงจะไม่ใช่อย่างนั้นแหละครับนะแต่ยังไงก็ตามที่ไหนก็มีโจรปล้นทั้งนั้นเนี่ยครับแต่ว่าผมเองก็คงไม่มีทรัพย์สินใดๆยกเว้นมือถือนี้เนี่ยนะครับที่เป็นของที่มีค่าที่สุดนะนอกนั้นเงินทองก็ไม่มีอะไรนะครับ ATM พกมาก็มีอยู่แค่10,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะแถวนั้นก็มีตู้กดซะด้วยเนี่ยนะครับนะนี่คือประสบการณ์อย่างหนึ่งที่อยากให้เห็นครับ อย่าลืมนะครับเราอย่าไปเชื่อ Google จนเกินไปนะครับบางทีต้องใช้วิจารณญาณบ้าง แต่นี่คือประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับที่ผมเดินจาก ที่สนามบินหาดใหญ่เนี่ยครับถึงตัวเมืองหาดใหญ่ นะถ้าดูจากในคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปเนี่ยครับบอกว่าประมาณ14 กิโลเมตรนะครับซึ่งก็ถือว่าเดินนานพอสมควรนะครับประมาณ3ชั่วโมงครับ นะเนื่องจากว่าค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปเนี่ยครับบางช่วงก็เป็นเนินบ้างอะไรต่างๆบ้างทดสอบร่างกายแต่ก็ได้ประสบการณ์อย่างหนึ่งก็คือว่าบางครั้งต้องใช้วิจารณญาณเหมือนกันนะครับบางทีจุดไปจุดมาจุดผิดที่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับผมเคยไปเจอเพื่อนนะจุดที่ตั้งบ้านให้อยู่คนละฝั่งคลองเลยครับเอาขับไปขับมาไม่เจออันนี้ก็ต้องดูให้ละเอียดให้ชัดเจนเนี่ยครับนี่คือประสบการณ์ที่ขออนุญาตเล่าให้ฟังครับ โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับเราก็จัดอบรมเรื่องเกี่ยวกับการประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ครับ ในการเรียนอันนี้เราก็พาออกไปดูงานนอกสถานที่นะครับ ไปดูหลากหลายสถานที่ แล้วยังมีโอกาสที่จะให้แต่ละท่านได้มา present ว่าออกไปดูงานแล้วเป็นอย่างไรบ้าง และหลังจากที่ดูงานแล้วเนี่ยครับยังมา present กันต่อนะครับว่าแล้วเราได้ทำการบ้านเป็นอย่างไร มาดูบรรยากาศบนรถ และมาดูบรรยากาศการนำเสนอเบื้องต้นกันหน่อยนะครับ
เนี่ยเริ่มอยู่ประมาณ1.5 ล้านครับ ถ้าเฉลี่ยแล้วน่าจะอยู่ประมาณล้านปลาย ถึง2 ล้านครับ
อ๋อนี่คือทาวน์เฮาส์
สามชั้น
สามชั้นนะครับ
ใช่ครับ
โอเคเราขับรถพากันไปดูนะครับ นั่งรถบัสกันเนี่ยครับไปดูเป็นทีมใหญ่ นะไปดูแล้วเนี่ยครับบริเวณหนึ่งที่เรายังมักจะไปดูอาจจะเป็นที่แถวนวนครนะแล้วให้ไปประเมินเป็นตึกแถวบ้าง เป็นทาวน์เฮาส์3ชั้นบ้างทาวน์เฮาส์2ชั้นบ้าง เป็นอพาร์ตเมนต์บ้าง ดูว่าเขาประเมินออกมาได้เท่าไหร่จากการหาข้อมูลโดยใช้ระยะเวลาจำกัด เราจะสามารถที่จะหาข้อมูลออกมาได้หรือไม่อย่างไร นี่คือสิ่งที่เราเป็นโจทย์ให้ทุกคนได้มีโอกาสมาหาข้อมูลนั่นเองครับ
ใครกล้าอยู่ก็ไปนะฮะ
เท่าไหร่ครับผูกคอตายเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ล้านเดียวครับ
โอ้
ข้อมูลแน่น
ครับ แล้วก็จะมีเรื่องถามเรื่องอัตราค่าเช่ามาด้วยฮะก็คือจะมีทาวน์เฮาส์สองชั้นหลังที่ตกแต่งใหม่นะครับ ก็จะปล่อยอยู่ประมาณ6,000ส่วนหลังที่เป็นบ้านเก่าไม่ได้ตกแต่งก็จะอยู่ประมาณ4,500อะไรประมาณนี้นะครับ
สงสัยไหมครับถามได้ครับ เราแบ่งเป็นกลุ่มๆนะครับให้มานำเสนอ นะแล้วก็มีตัวแทนออกมานำเสนอ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ present กันบนรถเลยครับ เราจะได้ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วเราค่อยไปนำเสนอในรายละเอียดเกี่ยวกับการบ้านที่ ดูงานที่ถัดไปครับ
มีหลายห้องเขาก็แบ่งโซนมาให้เป็นห้องเช่านะครับ ก็ห้องหนึ่งก็ประมาณไม่เกิน20 ตารางเมตรนะครับแบ่งเป็นซอยๆแล้วก็ แบ่งเช่าเดือนหนึ่งตกประมาณ 1,500
มีตั้งแต่ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4
แล้วชั้นล่างเป็นอะไรครับ
ชั้นล่างก็รปภอยู่ครับแล้วก็ชั้นล่างก็บางห้องก็จะแบ่งให้เขาเช่าอยู่ทำเป็นร้านค้าร้านทำผมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ครับผม
ร้านขายน้ำนะครับ ราคาของแต่ละชั้นก็จะไม่เท่ากันถ้าชั้น2ก็จะแพงกว่า ชั้น3ก็ ต่ำกว่าแล้วก็ชั้นสูงสุดก็จะต่ำที่สุดนะฮะ
อ๋อ
ราคาก็ตกประมาณถ้าชั้น4เนี่ยไฟนี่ก็คือตามมิเตอร์ที่ใช้ไปมากน้อยขนาดไหน
ครับ
ขนาดห้องก็คือ4 คูณ 4อะครับ โอเคครับ
ท่านที่มาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการประเมินค่าทรัพย์สินเนี่ยครับเราก็จะได้สามารถที่จะเห็นแนวทางในการประเมินค่าในการหาข้อมูลในการที่เราจะวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ อย่างเป็นรูปเป็นร่างนะเป็นเรื่องเป็นราวจะได้สามารถที่จะเอาความรู้เรื่องเกี่ยวกับการประเมินค่าทรัพย์สินเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์การลงทุนได้ครับ
ดูอพาร์ตเมนต์นะครับ ด้านหลังโครงการนี้มีทั้งหมด 14 อาคารนะครับ
โอ้ละเอียดมาก
ครับ อาคารหนึ่งจะมีทั้งหมด 6 ชั้น ชั้นละประมาณ 17 ห้อง เฉลี่ยแล้วประมาณมี 102 ห้อง มี 4 rate ราคานะครับผม
โอ้
เฉลี่ยราคารายได้ออกมาแล้ว
ขอบคุณพรทิพย์นะอ๋อดีดีดีขอบคุณมากนะครับ มาสองท่านแล้วเจริญ น่ารัก
การเรียนของเราเนี่ยครับ4วันนะ3วันแรกเป็นภาคทฤษฎีอยู่ใน โรงเรียน แล้วก็วันที่ 3 ก็ออกไปสำรวจภาคสนาม แล้วก็มานำเสนอในวันที่ 4 ส่วนวันที่ 4 ตอนเช้าเนี่ยครับเราก็ไปดูงานโครงการคอนโดโครงการบ้านต่างๆ เสร็จแล้วก็ไปดูนิคมอุตสาหกรรมบ้างนะไปดูบ้านจัดสรรอะไรต่างๆบ้างแล้วก็หัดประเมินหาข้อมูลภาคสนามบ้าง ที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับก็คือการหาข้อมูลในภาคสนามในการนำเสนอข้อมูลต่างๆนั่นเองครับ
ธุรกิจค้าขายได้ก็จากที่ดูก็ไม่ค่อยมีใครปล่อยขายส่วนใหญ่จะเป็นเช่ามากกว่าถ้าเช่าเนี่ยคือเดือนละประมาณ15,000นะ15,000นะครับหน้ากว้าง4เมตรนะครับลึกประมาณ16เมตรนะครับแล้วข้างหลังก็มีจอดรถได้มีต่อเติมด้วยนะครับก็ถ้าจากการประเมินราคาเปรียบเทียบนะครับแล้วก็จากต้นทุนแล้วนะทางทีมงานเราก็สุมหัวกันเรียบร้อยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 3.39 นะครับ 3.39 ล้านนะครับ
โหละเอียดมากเลยนะ
ครับผมใช้เวลานานมากครับ โอเคครับมีสงสัยสักถามไหมครับ
มีโอกาสอย่าลืมนะครับ สนใจเรียนเรื่องการวิเคราะห์การลงทุนผ่านเทคนิคการประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับมาเรียนนะครับหลักสูตร AP 104 วัน แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับมาเรียนหลักสูตร AP 101 258 ชั่วโมง เป็นเวลาอีกประมาณ 3 เดือนเลยนะครับ หมดเวลาซะแล้วครับสำหรับรายการเด็ดอสังหาในวันนี้น่าเสียดายงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา ก็ธรรมดานะครับ เราก็ใช้เวลาแค่ไม่เกิน1ชั่วโมงจะได้ไม่มากจนเกินไป แต่จริงๆแล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆท่านอาจจะมีภารกิจมากมายนะครับ อาจจะมีเวลาดูกันไม่มาก เราก็เลยจัดขึ้นมาในเวลา เรียกว่าเป็นประมาณสักครึ่งชั่วโมง หรือว่าไม่เกิน1ชั่วโมงไปอย่างมากนะครับ นี่คือสิ่งที่ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs ตั้งใจจะมอบให้ทุกท่านนะครับเอาละครับ วันนี้ทีมงานของผมและผมเองนะครับ ขออนุญาตกราบลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์ สวัสดีครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆทางด้านอสังหาริมทรัพย์กันนะคะ